พระบางองค์ไปสอนว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ อย่างนี้เขาไม่ถือว่าเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา คือคัดค้านคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ว่าที่พูดที่มันไม่ทราบว่าใครว่าสอนไม่ได้สอนนะ นี่พูดแนะนำให้ฟัง แล้วนี้ก็หันมาพูดกันอีกทีในเมื่อทราบความดีความชั่วพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็มาพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบัน อันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนคนหวังพระโสดาบันเป็นที่พึ่งก็ให้อยู่ อารมณ์ของพระโสดาบันมีสามไม่ยากของง่ายๆหนึ่งสกายทิฏฐิ ใช้อารมณ์เบาๆอย่าใช้ให้มันสูงเกินไปใช้ให้พอเหมาะพอเหมาะ สกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เอากันแค่นี้นะใจสูงกว่านั้น ว่าชีวิตของเรามันต้องตายกันแน่จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ตายมะรืนนี้นะมันก็ไม่แน่นอนนัก ยังไงยังไงก็ต้องตายถ้าก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิ เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพด้วยความจริงใจ พระเราหาที่ไหนไม่ได้ก็หาที่คออย่าลืมนะ ที่คอนี่ใช้ได้ ที่อย่าไม้กางเขนไม่ผูกคอนี่ไม่ใช่พระนะ ต้องหาพระที่คอได้มีความสำคัญ ถ้าเรานึกถึงพระขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ก็พระที่ห้อยคอนี่ขึ้นมาพนมมือไหว้ท่าน การไหว้พระที่คอก็คือไหว้พระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะการสร้างพระก็ถือพุทธบารมีเป็นสำคัญให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยยอมรับนับถือพระธรรมด้วยยอมรับถือพระอริยสงฆ์ด้วย ทั้งสามประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท แม้ว่าจะมีบาปในการก่อนมากเท่าไรก็ตามที เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมห้าประการ เราไม่ยอมไปนรกเราไปสวรรค์แน่ ต่อมาก็ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าหนึ่งนึกถึงความตาย สองก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็ข้อที่สี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันนี้ต้องมีความเข้าใจ ไม่ใช่ว่านึกถึงความตาย ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าจิตยังอยู่แค่นี้ยังไม่ใช่พระโสดาบัน เพราะคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้แล้วต้องเข้า โคตรภูญาณก่อน จากโลกิยะเป็นโลกุตระโลกิยะคือโลกโลกุตระคือพ้นโลก อารมณ์เมื่อเข้าถึงโลก เมื่อเข้าถึงโคตรภูญาณระหว่างที่จะเป็นชาวบ้านและเป็นคนธรรมดา กับเป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้อารมณ์ของบุคคลนั้นจะมีความรักพระนิพพานเป็นที่สุด สิ่งอื่นใดสวรรค์ก็ตามพรหมโลกก็ตามจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมไม่มีความต้องการต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน การปฏิบัติการประกอบอาชีพก็เป็นของสำคัญแต่ว่าการทำบุญทุกอย่างหวังนิพพานจุดเดียว การหวังนิพพานอย่างนี้ยังไม่ถือว่าเป็นพระโสดาบัน เขาได้อยู่ในระหว่าง <coughs> คำว่าโคตรภูญาณเนี่ยอยู่ในระหว่าง เป็นพระโสดาบันพระโสดาบันก็ยังไม่เป็น เป็นชาวโลกเป็นโลกีก็ยังไม่เป็น เหมือนกับลำรางเล็กๆขาซ้ายยืนทางนี้เท้าขวายืนฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเป็นฝั่งโลกุตระฝั่งนี้ฝั่งโลกิยะแต่ยังไม่ยกขานี้ไป อันนี้ระหว่างนี้อารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ <coughs> ต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน เมื่อหลังจากนั้นแล้ว อารมณ์จิตสูงขึ้น ก็ยกขาซ้ายไปลงขาขวาอย่างนี้เป็นพระโสดาบัน <coughs> ตอนที่ยกขาซ้ายไปลงขาขวาเป็นพระโสดาบัน <coughs> จะมีอารมณ์เพิ่มคือธรรมดา นอกจากรักพระนิพพานแล้วจะมีความรู้สึกเป็นธรรมดาเกิดขึ้น การกระทบกระทั่งทุกอย่างการถูกนินทาว่าร้าย จิตจะมีความรู้สึกว่าธรรมดาของคนที่เกิดมามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามีอาการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็จิตก็จะเบาตัวเบาเก่า จะมีความรู้สึกว่าธรรมดาของชาวโลกเกิดมาเป็นอย่างนี้ <coughs> แต่ว่าธรรมดาของพระโสดาบันไม่หนักนัก ถ้าด่าบ่อยๆก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน ใช่ไหม อาจจะเพียงว่าด่าช้ากว่าเก่า โกรธช้ากว่าเก่านะ มีความรู้สึกกระทบกระเทือนช้ากว่าเก่าเดิมเนี่ยกระทบเร็วรู้สึกเร็ว ถ้าเป็นพระโสดาบันจะมีความกระทบช้าลง จิตจะเย็นลง แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงคือหนึ่งศีล มั่นคงแน่ ในการที่สองพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยอมรับนับถือแน่ไม่สงสัย แล้วก็อีกประการหนึ่งคือยอมรับนับถือความจริงคือความตาย อันนี้แน่นอนของพระโสดาบัน แล้วก็พระโสดาบันมีอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีศีลห้าเป็นปกติ เขาเรียกว่าพระโสดาบันขั้นต่ำ ที่เรียกว่าสัตตคตุง พระโสดาบันนี่มีสามขั้น อย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคน จะต้องวนเวียนไปไปมามาเกิดระหว่างคนกับเทวดากับพรหมอีก7 ชาติ เรียกว่าเป็นคนอีก7 ชาติเป็นเทวดาหรือพรหม7 ชาติ จึงจะเป็นพระอรหันต์ เป็นพระโสดาบันขั้นอ่อน ต่อมาถ้าฝึกไปฝึกไปที่ฝึกไปทำยังไงก็ฝึกตามความรู้สึกอันดับแรก ก็ใช้ลมหายใจเข้าออกเป็นธรรมดาลมหายใจเข้าออกนี่ทิ้งไม่ได้นะ จะเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนก็ตามพระพุทธเจ้าก็ดีไม่ทิ้งลมหายใจเข้าออก หลังจากนั้นก็ใช้คำภาวนา แต่คำภาวนาอย่างเดียวนี่ก็ใช้ไม่ก็ยังเอาดีไม่ได้ต้องพิจารณาด้วยต้องใช้ปัญญา ปัญญาคิดถึงความตาย ว่าความตายจะมีกับเราเมื่อไรก็ไม่ทราบ ประการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปัญญา ใครจะมาพูดแบบไหนเราไม่เชื่อ ก็มันหมายก็เอาอย่างจะสมัยปัจจุบัน พระพุทธเจ้าแนะนำว่าตายแล้วต้องเกิด จะเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็เกิด เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมก็เกิดคำว่าเกิดที่มันหมายความว่าเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียว ถ้ามีใครเขามาบอกกับเราว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ ถ้าเรายอมรับนับถือพระเจ้าจริงๆเราจะไม่เชื่อ ถ้าเกิดความไม่แน่ใจ ศูนย์นั้นเป็นศูนย์ศูนย์นั้นไม่ศูนย์ยังไม่เจ๊งลงอบายภูมิ ลงกันแน่นะ จะไม่ยอมรับนับถือจริงนี่เป็นเครื่องเปรียบเทียบ นี้พระโสดาบันขั้นกลางก็ใช้การอารมณ์พิจารณา ถึงไตรลักษณญาณทั้งสามประการ อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว ต่อมาความจริงพระโสดาบันนั้นยังมีความรักในระหว่างเพศเป็นปกติ ยังมีความต้องการความร่ำรวย ยังมีความโกรธยังมีความหลง แต่ว่าทั้งสี่ประการนี้อ่อนกว่าคนธรรมดา ความรักในระหว่างเพศของพระโสดาบันเจาะเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้ารักจริงๆหรือจะแต่งงานด้วยแล้วก็เฉพาะบุคคลไม่ยุ่งกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความโลภความอยากรวย ความอยากรวยนี่ไม่คดไม่โกงใคร หากินโดยชอบธรรม <coughs> ความโกรธของพระโสดาบันมีอยู่แต่ไม่ฆ่าใครตายแม้แต่สัตว์ก็ไม่ฆ่า ถ้ากระทบกระทั่งสัตว์แม้แต่นิดเดียวโดยไม่มีเจตนาก็ใจเสียว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหลงยังมีอยู่เพราะยังมีการแต่งตัวสวยใช่ไหม แต่งตัวสวยไม่เป็นไรที่แต่งปากสวยด้วยแต่งคิ้วสวยด้วย เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป แดดออกจะจัดคิ้วไหล เห็นไหม นี่พระโสดาบันก็คิ้วไหลเหมือนกันนะ ทำไมยังแต่งตัวสวยเพราะว่าพระโสดาบันก็ยังกึ่งคนธรรมดาอยู่แต่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้น อย่างพระนางนางวิสาขา แต่งงานเมื่ออายุ16 ปีมีลูก20 คนมีพระโสดาบัน เห็นไหมล่ะ แล้วต่อไปถ้าจะเป็นพระสกิทาคามีพระสกิทาคามีเดี๋ยวก่อนพระโสดาบันขั้นต้นคือสัตตกตุง พระโสดาบันขั้นที่สองโกลังโกละ ตอนนี้เริ่มมี อาการบท10เข้ามาแทรก คิดได้ว่าถ้ามีแต่แค่ศีลห้าอย่างเดียวยังดีไม่พอ ต้องมีกรรมบท10ด้วยที่พูดเพลินไปมันจะหมดเวลา กรรมบท10มีอะไรบ้างหนึ่งก็เหมือนศีลห้าหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม เมื่อสุราไม่ต้องพูดกันเราเลิกตั้งศีลห้าแล้วนี่ทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางจิตใจก็ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม แล้วก็ไม่คิดฆ่าไม่คิดจองล้างจองผลาญใครโกรธนะโกรธแล้วโกรธแล้วก็แล้วกันไปเลิกกันไปไม่จองล้างจองผลาญ มีความเห็นตรงตามคติที่พระเจ้าทรงสอนนี่กำหนด10อย่างนี้ก็เรียกว่าโสดาบันขั้นโกลังโกละ กรรมบท10ยังมีอยู่ศีลห้าศีลห้านี่แน่นอน แต่ว่ากรรมบท10บางครั้งต้องระวังกันบ้าง ยังมีการระวังกันอยู่บ้างกรรมบท10เรียกว่าโกลังโกละ อย่างนี้เกิดเป็นคนอีกสามชาติเป็นพระอรหันต์ เมื่อต่อไปถ้าผลการปฏิบัติพระโสดาบันขั้นละเอียด ตามศัพท์ภาษาพระท่านเรียกพระโสดาบันขั้นละเอียด แต่ว่าตามศัพท์ภาษาบาลีเรียกว่าเอก <coughs> ถ้าอย่างนี้ <coughs> อารมณ์กำหนด10ประการไม่ต้องระวัง ศีลห้าไม่ต้องระวังกำหนด10ไม่ต้องระวังรักษาเคร่งครัดมาก แล้วก็มีอารมณ์เยือกเย็น